Kingdom หรือว่าผีดิบคลั่งบัลลังก์เดือด เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ระดับชาติกันไปแล้วล่ะครับสำหรับซอมบี้วิ่งดุจากแดนเกาหลีเรื่องนี้เชื่อว่าหลายๆคนนะครับน่าจะดูจบกันตั้งแต่วันแรกแบบผมแล้วแหละ วันที่ 13 บ่าย 2 มาปุ๊บเนี่ยบอกตรงๆครับว่าไม่กล้าเปิด Facebook เลยกลัวโดนสปอยครับจัดไปยิงยาว 6 ชั่วโมงจนจบครับไม่มีการพัก ตอนดูเนี่ยก็มีหลากหลายความรู้สึกมากๆครับทั้งหดหู่สิ้นหวังฮึกเหิมแล้วก็ลุ้นระทึก เรียกได้ว่าเป็นซีซั่นที่ครบรสมากๆเลยแหละครับมากกว่าภาคแรกอยู่พอสมควร มาวันนี้ผมจึงอยากจะชวนทุกคนครับมาคุยกันหลังดูจบพร้อมทั้งคาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในซีซั่นหน้าที่กำลังจะมาถึงนี้ บอกเลยครับว่ามันมีสปอยดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ดูกรุณาหลบไปก่อนนะครับไปดูมาก่อนแล้วค่อยมาฟังกันใหม่นะครับกับทฤษฎีเหล่านี้ 6 ตอนรวดมาแล้วครับที่ Netflix ไปดูได้เลยครับ แล้ววันนี้เราจะมาคุยเรื่องอะไรกันบ้าง สิ่งที่ไม่พ้นก็คือตอนจบครับดูเหมือนว่าซีรีส์จากเกาหลีเรื่องนี้จะเก่งเหลือเกินครับสำหรับการทิ้งปมให้คนดูอยากจะติดตามต่อหลังจากที่ผมเนี่ยนั่งคิดนอนคิดครับอยู่ประมาณ1วันเต็มๆนี่คือสิ่งที่ผมเนี่ยรวบรวมมาได้ประเด็นต่างๆที่ถูกทิ้งไว้ซีซั่นที่3จะดำเนินไปในทิศทางไหนแล้วตัวละครที่โผล่มาในตอนสุดท้ายจะมีบทบาทยังไง ลองมาฟังกันครับ และแน่นอนทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่การคาดเดาล้วนๆเช่นเคยครับ จากความคิดของทีมงานmheemovie ผิดถูกอย่างไรไปดูกันครับ 1. ทิศทางของ Kingdom ซีซั่นที่ 3 จะเป็นยังไง ในระหว่างที่ดูซีซั่นที่ 2 ตอนที่ 6 นะครับผมก็แอบคิดไปอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับว่าทุกอย่างกำลังจะจบลงเรียบร้อยแล้วปมต่างๆนั้นถูกคลาย ปัญหาต่างๆถูกแก้ไขจนเกือบหมด เป็นตอนจบที่บริบูรณ์ต่างจากซีซั่นแรกโดยสิ้นเชิงครับ เพียงแต่ว่ามันกลับไม่ได้เป็นอย่างนั้นผู้กำกับเนี่ยยังแอบใจร้ายทิ้งปริศนาเอาไว้ให้เราเนี่ยติดตามต่อในภาคถัดไปด้วยแต่ว่าและภาคต่อไปมันจะเป็นยังไงล่ะ ตอนนี้ตัวละครหลักอย่างช้างครับได้ตัดขาดตัวเองออกจากการเมืองเรียบร้อยแล้วรวมกลุ่มกับคนสนิทช่วยเหลือประเทศชาติจากเงามืดด้วยการออกเดินทางไปตามสถานที่ต่างๆคอยสืบหาที่มาของเจ้าสมุนไพรที่เป็นต้นตอของโรคระบาดนี้ อย่างที่ตัวหนังได้บอกเอาไว้ครับ คนตายที่ฟื้นคืนชีพไม่ได้มีแค่แผ่นดินโชซอนเท่านั้นแต่ยังกระจายไปตามที่ต่างๆภารกิจของพวกเขาคือหยุดยั้งมันครับ เห็นแบบนี้เนี่ยเรานึกถึงอะไรบ้างเมื่อมีการเดินทางก็ย่อมมีการผจญภัยจริงไหมล่ะครับ ตัวผมคิดว่าในซีซั่นที่3นั้นอาจจะให้อารมณ์แบบเดียวกันกับซีซั่นแรกครับ ที่เป็นเรื่องราวการเดินทางของชางกับมูยองเปลี่ยนอารมณ์สงครามขนาดใหญ่กลายมาเป็นการเดินทางเพื่อตามหาอะไรบางอย่างอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเน้นความสยองขวัญมากขึ้นลุ้นระทึกเอาชีวิตรอดมากขึ้น ดูจากฉากที่ปล่อยมาในท้ายซีซั่นน่าสนใจทีเดียวครับถ้าเกิดว่าเป็นแบบที่ผมคิดจริงๆผมคิดว่าผมน่าจะชอบแบบนี้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำครับไม่อยากให้สู้เยอะเท่าไหร่ผมชอบตอนที่วิ่งหนีมันสนุกมากกว่าเยอะเลยแหละครับ 2. เนื้อเรื่องในซีซั่นที่ 3 จบจากศึกชิงบัลลังก์แล้วมันจะเป็นยังไงต่อมันจะมีเรื่องราวอะไรให้เล่าอีก นี่น่าจะเป็นคำถามลำดับต้นๆครับที่หลายๆคนสงสัย เนื้อเรื่องเนี่ยมันจะมุ่งไปในทิศทางไหนกันแน่ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเดาล้วนๆครับ ซึ่งข้อมูลที่เรามีตอนนี้คณะของชางได้ออกเดินทางไปตามดินแดนต่างๆห่างไกลจากฮันยางอยู่พอสมควรและก็ไม่มีวี่แววที่จะกลับมาอีกเพราะตอนนี้ที่เมืองหลวงเนี่ยมีองค์ราชาน้อยพร้อมอยู่แล้วรวมไปถึงบรรดาผู้คนที่เขาไว้วางใจทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นไปได้สวย แต่เหมือนกำลังจะมีปัญหาใหม่ครับที่จะทำให้คณะเดินทางนั้นต้องปวดหัว นั่นก็คือตัวองค์ชายน้อยนี่แหละครับ จำฉากนี้ได้ไหมครับที่มีพยาธิเคลื่อนไหวอยู่ในตัวของเด็กชาย จำประเด็นนี้เอาไว้ให้ดีนะครับผมจะนำมันเข้ามาประกอบกับปมอีกปมหนึ่ง นั่นก็คือสมุนไพรคืนชีพนั่นเองครับ จากบันทึกที่ซอบีได้เขียนเอาไว้ในท้ายเรื่อง กล่าวถึงที่มาและก็รายละเอียดของโรคระบาดครั้งนี้อย่างชัดเจนแต่หมอหญิงคนนี้ก็ยอมรับว่ายังมีความลับอีกส่วนที่เธอไม่เข้าใจ ทีนี้ครับเราจะนำทั้งสองประเด็นมารวมกัน ก็จะได้ข้อสรุปออกมาดังนี้เนื้อเรื่องในซีซั่นที่ 3 จะเริ่มต้นที่คณะเดินทางของชางที่กำลังสืบสวนเรื่องต้นตอที่แท้จริงของโรคระบาด จนไปพบเข้ากับตัวร้ายกลุ่มใหม่ แต่ในระหว่างนั้นเองที่เมืองฮันยางกลับมีเรื่องเกิดขึ้นกับตัวองค์ชาย พระองค์ทรงประชวรด้วยอาการแปลกประหลาด ต้นเหตุนั้นเกิดจากปรสิตที่อยู่ในตัว ภารกิจของคณะเดินทางจะเป็นแบบนี้ครับ ตามล่าตัวผู้ร้ายปริศนาเพื่อยับยั้งการระบาดครั้งใหม่ โดยที่แข่งกับเวลาเรื่องการหาวิธีการรักษาตัวองค์ชายน้อยด้วย ก็เรียกได้ว่ามโนกันสุดๆเลยแหละครับ 3. ศัตรูรายใหม่ ใครกันที่จะเป็นศัตรูรายใหม่ของพวกช้างในซีซั่นหน้า เบาะแสตอนนี้มีน้อยเหลือเกินครับ แต่ในซีซั่นที่ 2 นี้จะมีบุคคลหนึ่งที่ถูกกล่าวถึงอยู่นิดหน่อยครับนั่นก็คือทายาทราชวงศ์ที่ถูกขับไล่ไปญาติห่างๆที่มีเชื้อสายกษัตริย์นามว่าองค์ชายโนซอง เขาถูกขับให้ไปอยู่ที่เกาะคังฮวานห่างไกลไม่มีคำอธิบายเหมือนกันครับว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาถูกจองจำไว้ที่เกาะนั้น ในเรื่องเนี่ยก็มีฉากที่ชางเหมือนจะเดินทางไปหาชายมอซอที่มีฐานะเป็นอาของเขา และก็ไม่ได้มีการอธิบายไว้ครับว่าทำไมชางถึงไปที่นั่นไปเพื่ออะไรแล้วชายคนนี้มีบทบาทสำคัญยังไง ดูเป็นฉากที่ลอยๆไร้ที่มาที่ไปมากๆครับ ผมจึงคิดว่านี่อาจจะเป็นปมที่ถูกทิ้งเอาไว้รอการสานต่อครับเป็นไปได้ไหมว่าพวกเชื้อพระวงศ์ที่ถูกขับไล่เห็นจังหวะที่ราชสำนักกำลังอ่อนแอจึงอยากจะฉวยโอกาสนี้แย่งชิงอำนาจให้มาอยู่ในมืออีกครั้งหนึ่ง จริงอยู่ครับว่าชายที่เราเห็นเนี่ยดูเหมือนจะไม่ใช่ตัวละครที่เลวร้ายอะไรแต่ทว่าจากประโยคที่พวกอำมาตย์พูดตอนกำลังหารือกันนั้นบอกชัดเจนครับว่าเชื้อพระวงศ์ที่ถูกขับไล่ไม่ได้มีเพียงแค่คนเดียวอาจจะยังมีอีกมากมาย รวมไปถึงคนที่คิดร้ายอยู่ด้วยก็ได้ครับ หรือศัตรูรายใหม่จะไม่ใช่คนในอาณาจักร ตัวซีรีส์เนี่ยก็ได้กล่าวถึงดินแดนอีกมากมาย ทั้งเมืองต่างๆ รวมไปถึงจักรวรรดิจีน เป็นไปได้ไหมครับว่าศัตรูคราวนี้จะมาจากภายนอก เราเนี่ยก็ทำได้แค่ติดตามต่อไปครับ ข้อมูลที่มีตอนนี้ยังน้อยมากๆอย่างที่บอก แต่ขอบอกเลยว่าศัตรูจะมาจากต่างแดนเนี่ยมีความเป็นไปได้สูงมากเลยครับ 4. ความลับของสมุนไพร มากล่าวกันถึงจุดเริ่มต้นของเรื่องอย่างเจ้าพืชตัวนี้กันบ้าง หรือจะเรียกให้ถูกต้องก็คือปรสิตครับที่สามารถควบคุมคนตายให้กลายเป็นผีดิบได้ พวกมันไม่มีวันเหนื่อย เจ็บปวด แต่กลัวน้ำและไฟ แต่นี่คือทั้งหมดที่ผู้ชมและตัวละครในเรื่องรับรู้ครับ เป็นไปได้ไหมว่าในซีซั่นหน้านี้ จะปรากฏคนกลุ่มใหม่ที่เข้าถึงความลับที่มากกว่าของพวกมัน และถ้าเกิดว่ามีจะออกไปในรูปแบบไหนบ้าง ผมคิดว่าน่าจะมีอยู่ 2 รูปแบบครับ อย่างแรกก็คือ พวกผีดิบนั้นสามารถควบคุมให้สามารถทำตามคำสั่งได้ อาจจะฟังดูแปลกๆนะครับ นี่ไม่ใช่หนังซอมบี้อย่าง Resident Evil ซะหน่อย แต่ผมก็คิดว่าเป็นไปได้ครับ มันอาจจะเป็นการสั่งการง่ายๆด้วยเสียง หรืออะไรบางอย่าง ควบคุมพวกซากศพ ให้โจมตีเป้าหมายเจาะจงได้ อะไรทำนองแบบนั้นเท่านั้นเองครับ ดูจากฉากสุดท้ายของซีซั่นจำได้ไหมที่คณะของชาง เจอสถานที่บางอย่างที่มีพวกผีดิบ ข้อเท้าของพวกมันถูกผูกไว้ด้วยกระดิ่งครับ นั่นอาจจะมีไว้เพื่อศึกษาพวกมันให้ดียิ่งขึ้น จริงๆ แล้วแนวคิดที่จะใช้พวกผีดิบแทนทหารนั้น ทั้งโจฮักจู และมเหสีโจเนี่ยก็เคยทำแบบนี้มาก่อน เพียงเท่าว่าเวลาอาจจะไม่อำนวยมากนัก ในซีซั่นหน้าอาจจะมีคนที่ทำสำเร็จแล้วก็เป็นได้ครับ และยังไม่หมดเท่านี้ กับอีกความสามารถหนึ่งที่เกี่ยวกับคนที่เคยติดเชื้อมาแล้ว จะสังเกตได้นะครับว่าตัวองค์ชายน้อยยังมีปรสิตอยู่ในตัว แล้วคนอื่นๆที่โดนกัดล่ะ ทั้งชาง โจบอมพัน ยองชิน เขาเหล่านี้จะยังมีหนอนพวกนี้อยู่ด้วยหรือเปล่า และถ้าเกิดว่ามี อาจจะมีใครบางคนที่ทำให้พวกปรสิตที่เคยสิ้นฤทธิ์กลับมามีผลอีกครั้งก็เป็นได้ 5. ตัวละครใหม่คนนี้เธอเป็นใครกันแน่ ฉากสุดท้ายที่เชื่อว่าหลายๆคนก็ค้างเติ่งมากที่สุดกับหญิงสาวปริศนา ผู้ที่โผล่มาให้เราได้ไฮป์กันเล่นๆครับ เธอเป็นใครและจะมีบทบาทอะไรในอนาคตกันแน่ ขอเริ่มตรงที่สถานที่ที่เธอปรากฏตัวก่อนแล้วกัน บ้านปริศนาที่ภายในมีพวกซอมบี้ถูกกักขัง ในรูปแบบแปลกๆครับ ในห้องบ้าง ในหีบบ้าง นี่อาจจะเป็นหนึ่งในสถานที่ทดลองก็เป็นได้ครับ ทุกอย่างดูอยู่ในสภาพที่เละเทะ ราวกับถูกบุกรุกเข้ามา แน่นอนว่าจะเป็นฝีมือของใครไปไม่ได้ นอกจากเธอคนนี้ ดูท่าแล้วน่าจะมีฝีมือไม่น้อยเลยแหละครับ ข้อสังเกตส่วนแรกก็คือ เสียงเพลงประกอบครับ เพลงแบบนี้ไม่ใช่เพลงของสายบุญครับเป็นเพลงของสายบู๊แบบสุดๆอารมณ์แวนเฮลซิงอะไรประมาณนั้นเลยต่อมาก็สังเกตไปที่ชุดแต่งกายครับจะสังเกตได้ว่าเสื้อผ้าของเธอนั้นแปลกตาไป ไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นมาก่อนภายในซีรีส์เรื่องนี้ครับมันดูทะมัดทะแมงรัดกุมราวกับชุดของพวกสายลับหรือว่านักฆ่าอะไรทำนองนั้น และดาบที่เธอสะพายอยู่ ถ้าผมเข้าใจไม่ผิดมันก็ดูแตกต่างจากดาบที่พวกตัวละครในเรื่องใช้อยู่พอสมควรครับจะเป็นไปได้ไหมที่หญิงสาวคนนี้ถูกฝึกมาแบบพิเศษ อาจจะคล้ายๆกับยองชินที่มาจากหน่วยล่าเสือ และที่สำคัญผมอยากจะให้สังเกตสิ่งนี้ครับไม่แน่ใจว่ามันคือกระดิ่งหรือเปล่าแต่มันน่าจะเป็นกระดิ่งที่เธอถืออยู่ครับมันคล้ายกับที่มีอยู่ตรงข้อเท้าของพวกผีดิบที่พวกช้างเจอหรือเปล่าที่ผมบอกในข้อที่แล้วว่ามันอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการควบคุมซอมบี้หรือเปล่า แม่ วางปมกันขนาดนี้ ของสิ่งนี้จะต้องสำคัญอย่างแน่นอนในภาคต่อไปครับ ส่วนที่มาที่ไปของเธอเนี่ยไม่มีคำตอบให้เลยแหละครับเธออาจจะเป็นนักล่าผีดิบที่มีอดีตอันน่าเศร้าหรือเป็นสายลับฝีมือดีที่ถูกฝึกมาเพื่อเป้าหมายบางอย่างก็ได้ หรือไม่แน่เธออาจจะเป็นญาติของราชวงศ์โชซอนที่เหลืออยู่ก็ได้ครับไปได้ทุกทิศทางแบบสุดๆและคำถามที่เหลือก็คือเธอจะมีบทบาทอย่างไรในซีซั่นหน้า ผมคิดว่าด้วยความลึกลับนี้ครับเธอจะเข้าร่วมกับคณะเดินทาง และกลายเป็นตัวละครแบบเดียวกับยองชินในภาคแรกก็คือตัวละครที่ทำให้ทุกคนสงสัยว่าเธอคนนี้มีที่มาที่ไปยังไงอยากรู้อดีตของเธออยากรู้ที่มาที่ไปของเธอนั่นเองครับส่วนทางด้านบทบาทก็เหมือนเดิมครับข้อมูลมันน้อยเกินไปแต่จะขอยกคำพูดจากทางผู้เขียนบทที่ตัวผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์มาเลยนะครับคุณคิมอึนฮีกล่าวถึงตัวละครนี้ไว้ว่าผู้หญิงคนนี้จะนำพาผู้ชมเข้าสู่โลกของ Kingdom ที่กว้างใหญ่กว่าเดิมที่คุณไม่เคยรู้จัก จากประโยคนี้ครับเราสามารถคาดเดาอะไรได้บ้างผู้หญิงคนนี้อาจจะมีที่มาจากภาคเหนือของอาณาจักรที่เพิ่งถูกกล่าวถึงหรือมาจากต่างแดนเลยก็เป็นได้แต่ผมขอยืนยันได้เลยเรื่องหนึ่งครับว่าเธอคนนี้ไม่ใช่ตัวละครที่ใช้แล้วทิ้งอย่างแน่นอน ทำไมถึงคิดแบบนั้นน่ะล่ะครับ สาเหตุก็มาจากนักแสดงที่มารับบทนี้นั่นเองครับคุณซอนจียอนหรือจวนจีฮุนหรือจะเรียกว่ายายตัวร้ายของพวกเราในยุคปี 2000 ก็ได้ครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ตามวงการซีรีส์หรือหนังเกาหลีอาจจะไม่คุ้นหูครับแต่คำว่ายายตัวร้ายทุกคนน่าจะรู้จักแน่นอน และเธอคนนี้ก็เป็นซูเปอร์สตาร์แห่งวงการนั่นเองครับเทียบง่ายๆกับบ้านเราก็น่าจะเปรียบได้เหมือนกับคุณอ้ำพัชราภาเลยก็ว่าได้ และแน่นอนครับการที่ดาราระดับนี้มารับบทใน Kingdom ก็น่าจะช่วยการันตีได้ในระดับหนึ่งเลยแหละครับว่าตัวละครนี้จะต้องมีทีเด็ดอย่างแน่นอน และแถมท้ายนิดนึงนะครับตัวละครนี้ที่มุดซ่วมลอดหนีซอมบี้มาได้แม้ชีวิตของเขาเนี่ยเหมือนจะดวงดีรอดชีวิตจนได้มาเป็นคนสนิทขององค์ราชาในปัจจุบันแต่ดูเหมือนความซวยของเขาก็ยังไม่จบครับเพราะพี่แกดันมาอยู่ในห้องตอนที่เจ้าพยาธิร้ายเนี่ยได้ไชเข้าสู่สมองขององค์ชาย ถ้าภาค 3 เปิดมาแล้วโดนกัดจนตายเนี่ยผมก็ไม่แปลกใจเลยแหละครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับตัวละครนี้ก็คือ ถ้าเขาไม่ใช่แค่ตัวโจ๊กตัวซวยในเรื่อง แต่เป็นอีกคนสำคัญที่จะมาเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวในภาค 3 เขาอาจจะเป็นคนที่คอยชักนำองค์ชายให้ทำตามที่ตนเองต้องการหรืออาจจะเป็นสายลับของศัตรูในภาคต่อไป เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเช่นเดียวกันครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมได้คิดวิเคราะห์หลังจากดูซีรีส์จบและอยากจะแบ่งปันให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันครับ ด้วยเวลาที่จำกัดผมอาจจะพลาดในแง่มุมไหนไปบ้างก็ได้ อยากให้เพื่อนๆเนี่ยช่วยแชร์ความคิดเห็นของตัวเองครับรวมไปถึงทฤษฎีที่ผมอาจจะมองข้ามไปช่วยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างของคลิปด้วยนะครับ จะได้มาถกกันมาคุยกันแบบสนุกๆเพราะอย่างไรเราก็ต้องรอสักพักใหญ่เลยแหละครับ สุดท้ายนี้ความในใจของผมที่มีต่อ Kingdom ก็คือต้องบอกตรงๆเลยว่าตอนจบซีซั่นแรกชอบนะครับแต่ก็ไม่ได้ถึงกับคลั่งไคล้อะไรขนาดนั้น แต่หลังจากได้ดูซีซั่นที่2แล้วได้เห็นความอลังการที่เพิ่มขึ้นความเอาใจใส่ของนักแสดงและทีมงาน ผลที่ออกมาก็คือนี่อาจจะเป็นซีรีส์ของเกาหลีที่พูดได้ว่าคุณภาพไม่น้อยไปกว่าซีรีส์ฟอร์มยักษ์ทุนสูงจากฝั่งตะวันตกเลยแหละครับถ้าถามว่าตอนนี้คิดยังไงกับ Kingdom ต้องขอบอกว่าผมรักเรื่องนี้เลยแหละครับแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับที่ผมได้เป็นแฟนคลับของคุณหมอซอบีแต่อย่างใดนะครับ ไว้ว่างๆเนี่ยอาจจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเธอกันคุณแบดูนาผมเนี่ยปลื้มเธอมาหลายเรื่องแล้วแหละครับสำหรับวันนี้mheemovieขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ